I don't understand it. You're changing, I can't stand it. My heart can't take
เตือน เนื้อหาอาจมีคำหยาบภายในวิดีโอ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปด ฝากเร็วถอนไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาละครับผมตอนนี้นะครับรายการ FuZzTV นะครับจะพาไปพิสูจน์นะครับโค้งร้อยศพนะฮะที่เขาว่ากันว่ามีวิญญาณนะครับเข้ามาตัดหน้ารถและเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอยู่หลายครั้งหลายครานะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผม แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับ แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับผม สมัครใหม่วันนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมัครใหม่สามร้อยรับห้าอ่าสามร้อยรับสี่ร้อยนะครับผม สมัครห้าร้อยนะครับผมรับเจ็ดร้อยนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับผมทาง ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับผมและตอนนี้นะครับผมฉายไปดูถนนครับ มืดมากเลยครับผมกำลังเข้าไปถ่ายรายการนะครับ จะบอกว่าถนนมืดมากครับ
อากาศข้างนอกหนาวเย็นเฉียบ น่ากลัววังเวง ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
นี่ขนาดมีไฟรถนะเนี่ย
ขนาดมีไฟรถนะครับ
ลองปิดไฟรถสิ
มับ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เฮ้ย ขากล้องดีดไอสัตว์กูตกใจ
หลอนไปเองซะแล้ว
โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับอ่าโค้งเราถึงโค้งร้อยศพแล้วนะครับ เราถึงโค้งร้อยศพแล้วนะครับ แล้วที่เขามีประวัติเล่าเขามาว่า ผีตายโหงนะครับจะตายต่อๆกันนะครับจาก อ่าเขาเรียกแบบว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เขาเรียกแบบว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรวะ
เออเห็นเหมือนกันว่าดูทางซึ่งผู้ชมอันนี้ผมพยายามขับรถช้าๆนะครับเพื่อให้ดู location นะครับ แล้วเป็นทางแบบมืดมากเลยอ่ะแล้วคือแบบว่าผีตายโหงอ่ะมันจะตายต่อๆกันนะเข้าใจปะ แล้วแบบ บรรยากาศอย่างเงี้ย แล้วเข้าใจพอแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยมัน มันเหมาะนะ สำหรับคนที่ไม่ผ่านนะ คือชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะรู้เขาจะไอ้นั่นหมดนะฮะ เนี่ยตอนนี้มันจะอยู่หน้าวัดด้วย คือแบบ
หลอน
บรรยากาศน่ากลัวมาก
หลอนจัดเลย
ใช่บรรยากาศแบบน่ากลัวมากครับ คือไม่มีรถผ่านเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีรถผ่านเลย
ยิ่งดึกยิ่งไม่มีรถ
ยิ่งดึกวันนี้นะครับเจออยู่กับรายการนะครับผม FuZzTV นะครับผมจะบุกทุกความพิสูจน์นะครับที่ไหนว่าที่เฮียนนะครับผม เราจะไปนะครับ แล้วข้างหน้าเรานะครับผมจะเป็นโค้งร้อยศพนะครับที่เขาว่าทุกคนนะครับที่ผ่านมาทางนี้นับต่อนับแล้วมาจบชีวิตอยู่ในโค้งนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม
ครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ เป็นป่า มองไม่เห็นเลยครับ ป่า
อ่าไปโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูที่โค้งแรกเลยนะครับผม รอเขา
หรือว่าเหี้ยเหี้ยเหี้ย อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย แต่ที่แรงจริง
ที่แรงจริงอะ
แรงจริงเออร้อนด้วย ร้อนไม่ได้ แรงอย่างเดียวไม่ได้ต้องร้อนด้วย
เออ ใช่ อ่าโอเคครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับผม แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับ แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับผม แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด นะครับผมวันนี้นะครับสมัครวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมสมัครใหม่นะครับสามร้อยรับ สี่ร้อยนะครับผมสมัครใหม่ห้าร้อยรับเจ็ดร้อยนะครับเว็บดี เว็บดังนะครับผมในไทยเท่านั้นต้องเว็บนี้นะครับ แอท ยูฟ่าคิง หนึ่งแปดแปด
แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดบริการฝากถอนเร็ว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยู่กับโค้งที่เขาบอกว่ามีผู้ประสบภัยนะเขาบอกว่าทางเนี้ยถ้าเกิดว่าเกิน ทุ่มกว่าๆแล้วเขาจะไม่มีคนสัญจรนะอันนี้จะมีชาวบ้านที่สัญจรอยู่นะครับผมไปะ
รถอีก รถอีแตกเลยนะไอ้รถรถรถอีส้มสมหวังเลยนะ
บรรยากาศแถวนี้แบบ ถ้ามืดปุ๊บนี่คือน่ากลัวมากครับในเนี้ยน่ากลัวมากวังเวงมากเลย
วังเวงชิบหายเลย
บรรยากาศแบบน่ากลัวมาก วังเวงมาก น่ากลัวมาก แต่นี่ผมว่ายังมีคนผ่านอยู่นะ
เออ
เรา
สักหน่อยก็หมดแล้ว
เฮ้ยทั้งหน่อยก็หมดแล้ว เขาสงสัยกันว่าเรามาทำอะไร
เป็นบ้าเดิน
เราเป็นบ้าเราเป็นบ้าเราเดินข้างถนนนะฮะ
เดินข้ามถนน
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูจากโค้งก่อนนะครับแต่เราทำพิธีไหว้ไปแล้วล่ะ
มามา
กล้าหลบรถกล้าหลบรถ
เล่นอะไร
พี่เป็นห่วงเองไงรถ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้มืดมากเลยครับ ข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลย
ได้ ข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลย แม่งมืดจริงด้วยนะ
กล้าหลบรถ บอกให้หลบไม่หลบ
ให้พี่แม็กลองนอนคานพิสูจน์ดิ
ฮะ คานยังไงวะ
นอนคานเลยเหมือนทหารอะ ตอนนี้รู้สึกยังไงพี่ พี่รู้สึกไงบ้าง
ฮะ
พี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกอย่างเดียวอะ เปิดเฮีย
พี่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเปิดนะ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงเนี้ยมันเคยมีคนตายอยู่ตรงเนี้ยณที่ตรงนี้นะเขาเคยมีคนตายโอเคนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับผมนอนทับที่เขาแล้วเขาว่านอนทับที่เขาแล้ว เขาบอกว่ามีวิญญาณอยู่นะ ตรงทับที่อย่างนี้ นะ อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่
ไม่เลย อุ้ยไอ้สัตว์
ดูบานกูฝุ่นโดนนครต้องฝุ่น
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนโดนทีมงานเล่นเองแล้วไอ้เหี้ย แต่เอ้ย เล่นกูแล้ว
โดนไม่
ไปครับ
ทีมงาน
เยอะโดนไม่เยอะต้องเอาคืน
เรา เราไปดูจุดที่สองกันเลยครับ
ไอ้เหี้ยเทปที่แล้วแกล้งเขาไปเยอะ
ไปดูจุดที่สองกันเลย
นะ นะเทปที่แล้วแกล้งเขาไปเยอะ ไอ้สัตว์เล่นเล่นกูถึงผมเลย
อุ้ยลามจริงนะ
โอ้มองไม่เห็นเลยครับถ้าเดินตามไม่ทันนี่มองกันไม่เห็นเลยนะครับ
ใช่ต้องเดินแบบค่อยๆเดินเข้าไป ผมมาอยู่ถนนเส้นที่เขาบอกว่า เกิดอุบัติเหตุกันเยอะนะครับกล้ารู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงเกิดอุบัติเหตุกันเยอะ
เขาชนกัน
เออกูรู้ว่าเขาชนกัน <laughs> กูรู้ว่าเขาชนกัน แต่คือแบบว่าคือเข้าใจป่าวว่าถนนเส้นเนี้ย มันถ้ามองจาก อี พี ทีแรกนะ ฉายมาทีแรกเลยเป็นแบบว่ามืดมากเป็นอะไรที่แบบมืดมากไม่มีไฟถ้าเกิดมาอย่างเงี้ย
มองไม่เห็นเลย
ใช่บางทีแบบว่ารถไม่มีไฟสวนกันอย่างเงี้ยอีกคันหนึ่งจะเข้าซอยนะครับอีกคันหนึ่งอ่ะลองจินตนาการภาพตามผมดูนะอีกคันหนึ่งจะเข้าซอยอีกคันหนึ่งตรงมาอย่างเงี้ย ปุ้งประสานงาน ยังไงก็เกิดอุบัติเหตุเขาถึงตั้งชื่อโค้งนี้ว่าเป็นโค้งร้อยศพนะฮะ แล้วก้าวรู้ว่าเออแล้วก้าวรู้ป่าวว่าทำไมแบบว่า ทำไมเราถึงมาถึงถึงมา สถานที่แห่งนี้
เพื่อพิสูจน์
อ่าเรามาเพื่อพิสูจน์นะครับว่า คือแบบว่า ชาวบ้านอ่ะไม่กล้าผ่านเลย ช่างมันช่างเขา คือเราอ่ะคือชาวบ้านอ่ะไม่กล้าผ่านเลยที่เรามาเนี่ยเรามาลบความกลัวของทุกคนนะฮะ อ่า เรามาลบความกลัวของทุกคน
เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
ใช่เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับแต่เรามาลบความกลัวของทุกคนนะครับ ถนนเส้นเนี้ยถ้าตอนคืนปุ๊บจะไม่มีคนผ่านเลย
ไอ้เหี้ยรถมา เฮ้ยมันมองไม่เห็นแล้วว่ะ
เห็นแล้ว คือจะ
ยิ่งดึกยิ่งไม่มีรถ
ใช่ยิ่งดึกยิ่งไม่มีรถครับ
ตอนนี้ประมาณทุ่มเก้านาทีนะครับรถ
ใช่ครับ
รถเริ่มไม่มีแล้วนะครับ
เพราะมันมืดมากเขาเลยไม่ค่อย
ใช่
และทางก็เปี่ยวมากเลยครับ
สัญจรเส้นนี้
ใช่ครับทางเปี่ยวมากและไม่ค่อยมีคนสัญจรครับณที่แห่งนี้นะครับ มันเลยทำให้เกิดว่าคนที่ทำงานกลางคืนนะครับ อาจจะมาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยครั้ง นะครับ เราก็เลยว่า เรามาเพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่า เขามีจริงเขามีตัวตน แต่ ถนนเส้นนี้เป็นถนนของ คนเดินนะครับไม่ใช่ถนนของวิญญาณ อ่า เราเลยมาลบความกลัวของผู้คนให้หมดนะฮะ จากในซีซั่นนี้ครับนี่ไอ้สัตว์เห็นไหมไฟเนี่ยฮะเห็นไหมเห็นไหม
มาครับ ไฟไฟ ไม่
ไม่ไม่
ไม่
มันมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
อืม จะสุกอยู่แล้วเนี่ย
สุกยังสุกยังยังไม่สุกอ่ะ
เมื่อวานศุกร์เมื่อวานศุกร์วันนี้เสาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาทิตย์ละ
ใช่ แล้วเรามาติดตามดูนะครับว่า อี พี สามนะครับเราจะไป ที่ไหนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่กับอี
เดินกลับเลย
พี สองนะครับกะอยู่กับช่อง FuZzTV นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่อง YouTube นะครับผมโอเค
แอดยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดบริการฝากถอนเร็ว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby, we go together, baby, we go.